สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้กลุ่มฟ้ากลุ่มฝนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้บ่มีแดดเดี๋ยวสิลองมาเคลียร์เขียดเบิ่งจักสิหมานหรือบ่หมานคันบ่หมานกะสิไปหาแนวอื่นค่ะพี่น้อง กลางคืนก็หาไต้จิ้งหรีดกลางเวนก็เขียดเบิดกินแล้วก็เลยว่าแล้วหาอยากกินปนเขียดนะ ไปไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้อง บ่ไกลบ่ไกล แถวบ้านจะออกจากบ้านมาสิบสี่กิโลค่ะลุย ติงลิงติงลิงติงมาเด้อเท้าเห็นแล้ว ไม่อยากจะเชื่อ แห้งแล้วขี้ดินแกนแกนเชื่อเชื่อ มาใกล้ๆสิฟอนให้เบิ่ง ติงลิงติงลิงติง
อืมอืม
มา เห็นบ่ โอ้ย ว่าสิแต่สิบ่คือ
อืม
มาเบิ่งเด้อ ติงลิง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 นกสางหางสันติงลิงมา
ใช่ละ ใช่ยังมองเลย
นี่อุ้ย ลืมมองอุ้ยดิ
มันกบงู
ปาด เหลืองเอเฮป้านอันนี้เลยเหลืองเอเฮเลยเถา ปุ้ย ปืด ปืด
เอากบไงกบพี่น้อง
ปาดขี้ดินกะเกนเกนเกน สมมันแหงมันแรง
อืม
อุ้ย อุ้ย
ดึงบ่ออกดอก
อุ้ย อืม
โดดแท้ๆ
อืม โดดกะบ่มีสา อือ เอ้ยเบิ่งตีล่ะ
อืม
เอ้ย กบไง หน้าแรงเอาละเด้อ เอาบอเอาบอ
โอ้ยมันถ่ายภาพนิ่งบ่งาม
เอาเด้อ โอ้ยเหี่ยวแต่อู้ย
ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวบักใหญ่เลย
ปาด อุ้ย
งามขาวจั่วเลย
โอ้ยบ่เสือกะต้องเสือหลีกแล้วแรงแรงฮ่า
<laughs>
เป็นจังไดล่ะบัดนี้ เป็นจังได
ช่วงนี้มันก็บ่ค่อยมีคนหาเด้พี่น้องกบไง
อือ บ่มีแล้วมันแดดร้อนเนาะมื้อนี้ว่าเห็นมันบดก็เลย
นี่พี่น้อง นี่เบิ่ง
ลองมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเบิ่ง
ฝาไงเห็นบ่
อุ้ย มื้อนี้นะคะไม่มีจัดฉาก
ฮะ
ดีนะมื้อนี้มันบด อือ พัดตัวหนึ่งได้ปนเลย
อืม
สุดยอด ฮ่าฮ่า
ปนได้ถ้วยบักไงเพิ่นที่หั่นหมกก็ได้สองหมกเพิ่นเด้นี่พี่น้องกบตัวนี้อือ
เออ อืม
เอาไปตามไปลุ้นกันต่อครับ
รุ่นเบิ่งสิหมานซำใด
อืม
มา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 
อืม
โอ้ยเถา
เอาอีกแล้ว
เตรียมซับบัวเลย ซับไงบัวเลย
อืม อยู่ใกล้ๆกันครับนี่
เออ
นี่ไงเก่าอยู่นี่
นั่นมอง มองใดล่ะมองนี่นี่
นี่นี่เห็นก่อนฝาไงอยู่
เออ นี่ เอาละไงเด็กอีกอะ ไงเด็ก
นี่นะอยู่นี่
เออ นี่มาเบิ่งอุ้ย สับบัวเลย เสียมสับมันขี้ดินมันแกนก็เลยสับหาแหม นี่ นี่
มันอาจสิหายากจักหน่อยครับพี่น้องเพราะว่าบางบางงานเพิ่นเพิ่น
เมียน มันแกนเบิ่งติล่ะ
เพิ่นนั่น เพิ่นแห้งแตกเกิดนั่นเห็น้โตแล้ว
อุ ยเลิก
เห็นโตแล้ว
แกนแกน อืม นั่น นั่นกบ ว้า อืมอืม
อืม
โอ้ยกบไงตัวที่สองค่ะโอ
โดดตามกล้องเลย โดด้ตามกล้องดังกักเลย
ยกบไงนาแรง เออ
อันนี้ห้อยหยังโอ้ปู
บ่ มันเป็นหูเอียนนี่ นี่
บ่แม่นเอียนบ่แม่นเอียน
เอียนเนี่ยหูหยัง
งู
นะ
อืม
ตลาดนี่แหละ โอ้ยไกลๆกันเลย บ่อยากเชื่อ
อ่ะ
นี่หมาน
สองแต้มครับ
สองขนาดอันนี้ได้นี่ มันได้ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วค่ะพี่น้องโอเค
อืม
ห่วย
อืม
บ่มีบ่มีแดดแต่ว่าบ่มีลม
นี่ เขียดลงนี่แล้วพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ดิ น้องมัน นี่เด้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  นี่เด้ เห็นบ่พี่น้อง ปั๊บ นาน ตัวใหญ่ครับบู๊ยขาเหลืองอีหุยเลยเขียดโม โอ้ยพี่น้อง สาวเจยพออีกแล้วคิดว่าพ่อเด้ ไกลไกลเติบพี่น้องปะ เดี๋ยว พาไปมันใกล้ๆ
มา บ่น่าเชื่อ เฮ้ย เดือนมีนาคมแห้งแห้งแรงแรงเด้อค่ะพี่น้องมาหากบไง
เนี่ย คลิปใหม่
ใส่เกี่ยวใส่เกี่ยวบ่ได้เลยเลยอายต้องใส่เสียม
คลิปใหม่ล่าสุดเด้อพี่น้อง บ่บ่แม่นคลิปเก่าครับ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
มื้อนี้วันที่เท่าใดเก้าติ
วันที่แปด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 มีนาหกเจ็ดมื้อนี้เขารถแห่
เก้าบ่ เก้า เก้าหรือแปด
แปดมื้อนี้รถแห่เขา อือที่ที่แกนเบิ่งเบิ่งเบิ่งไงมันเตรียมโตสิออกแล้วหามันออกบ่ได้เบิ่ง นี่ นี่เห็นบ่เห็นหอดโต ที่ดินมันแก่นต้องใส่เสียมเดี๋ยวนี้
อืม เห็นโตแล้วเห็นโตแล้ว
ตาช้อนแน่จะข้าว มานี่ นี่เห็นบ่เห็นโตบ่ก็ยังว่าก็ยังว่าใส่มือบ่ได้นี่
โตกบ
อู้ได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 ้อยู่กับสนะอุ้ย ไปเด้อไปเด้อเสียมสิถือดังพี่น้อง
ถอยมามันกล่องบ่โฟกัสปานใดมัน
เดี๋ยวจังคอยจังคอย
มันเออเลอเบิดแล้วก็
มันก็ มันมันมันเออเลยกะซามันนี่มันอันนี้แหมเบิ่งทีละอู้ยไง นี่
สิโดด
อุ้ย
จ้าเบา น่านเห็นบ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกล่องเบลอ
เจ้าก็เบิ่งหน้าจอนี่ติล่ะเบิ่งติล่ะ สิไปใส่
นั่น
โมมโอ้ยเหนียวออกจากจากจากจอยเลย ตัวที่สามจ้าพี่น้อง
นี่ กบไงของแท้ครับพี่น้อง
เบิ่งติล่ะ
นี่ กบไงธรรมชาติของแท้
โอ้ย
คลิปใหม่ล่าสุดอีกต่างหาก
แปดมีนาหกจิต
<laughs> ฮะ ก็หากินตามกระเยื่อมมันละพี่น้องได้น้อยได้หลายก็เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมชาติ
คันแม่นแดดออกแห้งกะสิ เมื่อ อันนี้ก็ลังพองเงาเงาแล้ว เออ
บ่ออกดอกมื้อแดดประมาณประมาณนี้ล่ะคือแดดลำไรมื้อนี้ เพราะว่ามึงๆแล้ว
แดดเงาเงา
อากาศ อากาศคล้ายๆฝนสิตกผมคิดว่ามื้อนี้ฝนตกหลายพื้นที่แน่นอนพุ่นผู้เพิ่นมาจอบยิงปลากระจอบคือกันเห็นบ่พุ่น
เขาดึงอีหยังเกาะ
เสื้อเหลืองๆ
กักป้า
แม่นเพิ่นเพิ่นมารื้อห้วย
กักด่าง
เตือนกันอีกรอบแล้วพี่น้องรักษาสุขภาพกันสุขุทุกคนหันรู้สึกว่าอาการบ่ดีคันเนื้อคันตัวก็กินยารัดไว้ก่อนครับพี่น้อง
ไปบ่ไปหาหมอ
ไข้แดดช่วงนี้คนไข้แดดหลายอีหลี นี่
เป็นโยงออกเลย ซับไง
เฉียดโม
เขียดอีโม
อืมสิพามึงไง
ไหน
อีกไงหนึ่ง นี่ นี่
เธอเนก็อยู่ได้นี่
ไงดินี่
อืมแมนแมนแมนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอาเขียดใส่คู่ก่อนเอาใส่กระถือไว้ทาก่อนนิ้วหันแหละแป๊บนึง
นี่
จักสิอยู่หรือบ่อยู่ คิดว่าง่ายของแท้
ไงแต่บ่แน่ใจ
เพราะว่า เมื่อกี้ก็ยังก็ง่ายเปิดก็ยังอยู่แบบว่าพยายามสิออกออกบ่ได้ขี้ดินมันแกน มันแหวบโตบ่ได้นะ
ฝนบ่ทันตกใส่
แม่น อือ นี่ติล่ะ โอ้ ไอ้
บ่อยู่บ่อยู่ออกแล้ว
ไข่ขี้โฟนสวดเด้อ
ไม่เก่า ก็สิคุบอีหลีไปนำล่ะพี่น้องพอได้เอา
อืม
ได้กินได้ก็เอาเบิด
แตกสวดสวดอยู่บาง
อืม
โตเมื่อคืนแวะบ่ทันแล้วอยู่บ่ทันได้แวะอยู่
เสียงปาดอาจสิบ่ทันได้มีดอกพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ หูดังมืบอยู่ บ่แม่นหยังดอก น้ำมูกตันดัง <laughs>
ดังแมบ
อืมดังแมบดังมืบ โอ้ยอย่าว่าแมบเถาะ
ดังแบนอุ้ย อีพอคูบจังไรละอายบัดนี้
อิหยัง
อีดีด
อยู่ไสคือบ่เห็นออกมาคือสิว่าคูบ ไสอุ้ย
วาด เอาถั่ว เอาคันใดคันใดสิให้รางวัลพิเศษ
ให้อิหยัง ให้ให้อีหยัง
ให้แก้มนี่แหละ
หา
แก้ม
ให้แก้ม
ให้ดมดากโอ้นั่น
ให้ดมดากว่าได้ท่านมันไปแล้วมันบินไปทางไหนบุ
บ่ผิด
มันบินไปแล้วบ่ได้ จับบ่ได้ดอกอีดิดตัวนี้
ไปใช่ปะ นะ
อืม
บ่ได้ดมดาก
อืม
ย่านย่านได้ดมกันเลยบ่คูบเด้นี่ โอ้ย
ก็ว่าให้แนวดีกว่านี้ก็ใครเนาะ
อุ้ยไม่สิว่าคนหักกัน
อืม
นี่
ก็บ่ได้ว่าดอก ก็ยังว่าให้แนวดีกว่านี้เนี่ย
หวี
ในจังว่าให้ดากมาดมบ่นี่มันก็คุบบ่ได้เด้
บ่ผิดเลยดมแก้ม
เออดมแก้มนี่ได้อยู่นี่นี่ตัวนี้นั่น นั่น
นะ
เออ
เฮ้ย
ได้แล้ว
ตี
เออครับ
เออครับ
นี่
บีหัวไหวติละอุ้ย
เนี่ยทั้งสั้นว่ะ
จะแม่นบ่อยากดม
โอ้ยกระดากมากวนเนาะ หาอยู่แถวบ้านครับมื้อนี้รอๆแล่ๆแถวสนมเฮานี่ล่ะ
ยืนงงในดงอีหลี ไปบ่เป็นก็เลย ปล่อยให้มันแตกอู้อู้อู้ ยันไอ้
มันไปแล้ว
ยันตื่นนี่นี่ ตื่นหนูซิ่งมันน่ะนี่ แลน
หนูซิ่งนั่นหันบ่หานั่น
โอ้
พ่อตลอดมือหนึ่งพ่อเป็นสิบ
คันบ่อยากเอา อืม
แต่มือใดที่ตั้งใจมาหานี่บ่เห็นพี่น้องแม้แต่ขวยก็หายาก
โอ้
อืม
อืมอืม ดีนะมื้อนี้บ่แดด โอ้ โอ้
ใส่ อีหยังอุยอุยใส่อู้มันแม่นอีหลีหลายอยู่ตัวละเอาครูเบาจับเอา
อุ้ย
ใส่ถุงมือมันมันบ่ฮู้ว่าบายถูกบ่ถูก
ถือบ่ถือกระซาม
เอานี่ตัวนี้
บ่เอาตัวพี่อยู่
สิให้หยัง สิให้หยัง ไข่ดินี่พี่น้องบ่แม่นว่าบ่ไข่ดินี่
แม่นเขาว่าเขาเอิ่นมันเป็นน้ำมันเป็นมัน
นี่ เออเป็นมัน
พี่พี่เด้อ
ซองอยู่นี่ กล้อง
โอ้โหโอ้โห ตาสวดทะลออยู่นะ
นั่นนั่น
ไหน
นั่น
ได้กบสามโตเขียดสองโตคุ้ม
อันผู้เป็นห้องอยู่นั่นคือเป็นสลัดดินั่น
ไหนอุ้ย
สะเว้ย
เอ้ยพ่อสมบัติ
หอยเชอรี่ครับ
อืม มีเท่านี้ อืมอิหยังอ่ะ อีเข็บ อีเข็บน้อย
ที่เก็บที่เก็บที่เก็บน้อย
ไปจะได้ละอายเอาถั่วน้ำงามเหนียว
ก็อยู่ใต้อยู่ใต้เฟือง มัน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 บ่กล้าบายปานใดเด้บ่มีถุงมือ เพราะว่าโซนนี้ขี้เข็บหลายไปแล้ว
ไปไปไปอุ้ยตกใจ เด็กน้อย
ใช่ล่ะ
อยู่นั่นแหละ เอาให้ได้
อุ้ย
พี่ติดมาทั้งกระบอก
พี่ลอดมือมาพี่ มา
อืม
กี่รอ
หยังอ่ะ
จักสิไปหาหยังพี่น้อง
นั่นนั่น
ก็คือลงน้ำผมก็บ่ทันได้กล้าลงปานใดช่วงนี้ เจ็บชิงอยู่
โอ้ย จะไปหาหยังเนาะลงน้ำ
ออดมันออดๆแอดๆอยู่ช่วงนี้ร่างกาย
ก็บอกโทรบ้านเฮียบ่เป็นก็ บ่ถนัด
เพราะว่าแต่ผู้ใหญ่เด็กน้อยไข่เบิดช่วงนี้เนาะ ฮะฮะบินไปแล้ว ตัวยังไงเลย
โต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 แม่ไข่ อีหลี
บ่เห็นซ้ำ
หยัง ใจแหวะให้เบิ่งบ่ มึงแตกซะอุ้ย
นั่นนั่นไปแล้ว ก็บ่ต้องเอาหลายปานใดดอกขี้ดิน
บ่เห็นมันแตกออกมาก็เลยเสียดาย
มันสะอ่อนแหมแต่ว่าคือว่าล่ะพี่น้อง ใส่ขี้ไหม
เพิ่นแน่เพิ่นว่าโอ๊ย
สามสี่ชั่วโมง
บอกว่าบ่ต้องว่าว่าใส่
เฮ็ดจังได
ว่าทอดเลย
แม่นอีหลีติพี่
เออ
มันบ่ขมนะ
บ่
ฮะสิได้โทรไปถามอยู่เด้นี่เป็นไดขายปิ้งหมูแล้วยังบุ
หูขายดีซุมื้อ
ขายดีซุมื้อปิ้งหมูแล้ว แล้วว่าทอดเลยสิ
ทอดเลยทอดใส่ไอ้นั่นใบเตยใบอิหยัง
ใบเตยใบบักกูดตะไคร้ บักพริกแห้งแหน่จักหน่อย
ทรงเครื่อง
ทรงเครื่องเลยแซ่บนี่ มันก็สิเป็นคือจังกับมันกุจีนที่เนาะ คือบ่ต้องใส่ขี้แหมผู้ใดเพิ่นมักนะ
เอ้อมีแต่ตะโดยเลยที่ทุกขี้
นะ
มื้อนี้เอาผักบ่
ผักอิหยัง เอา
ผักผักเสียงงามไหม
หันบ่เอาเพิ่นก็ลื้อถิ่มหมดด้วยนั่นเพิ่น
บ่เฮาสิเอาบ่
เอาได้มาฮอดหม่องแล้วเด้ <coughs> บ่เอาจังได เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเริ่มลื้อออกมาทีละข้างข้างพุ่นเพิ่นลื้อแล้ว
ลื้อ
เหลือข้างนี้ดิ
เหลือนั่นไหมเหลือหาป่า
อีก สองสามมื้อก็เบิดดินี่คิดว่านี่
เหลือกักดาว
แม่นเพิ่นลื้อกัดดังครับคือว่าล่ะพี่น้องผู้ใดถนัดว่านแหก็ลงห้วยลงบึงไปช่วงนี้ หาอยู่หากิน ก็จักสิเฮ็ดจังไดเนาะ แม่นหาอยู่หากินครับบ่หาก็บ่ได้กิน คันบ่กินก็บ่ใหญ่ คุบหือ
เขียดหมู
เฉียดโม่ เฉียดอีโม่สามแต้มครับอย่างละสามนะพี่น้องถ้าว่ายี่ดีนี่หลายกว่าหมู่อยู่ดอก
เอ้ยสู่กบบ่ได้ กบคนฟักแห่งแต่ได้หลาย
บ่พูดถึงตอนหันนับตอนใส่กันนั่น
อยู่ในหลุมฮอยตีนข่วย อืมตีนงัว
พออีแม่
อืม
ไงกบดินี่เฮ้ย
เฮ้ยอย่าฉลาด
นี่
ฮอยกบเถือเก่านั่นกบว่านั่นกบ
นี่
คูบพวกกบ
กบกบอีดกบอีด
กบลีด
กบอีดป้าดสิริโมตัวนี้แม่มึงติ
อุ้ย อีหมูนานี่มันก็ได้กิน อีหลีดอีม
อิ่มแล้ว กินก็คือ สัตว์พวกนี้นี่หันกินอิ่มแล้วเพิ่นเพิ่นสิบ่ นั่นนี่เพิ่นก็นอน ย่อยเบิดพุ่นนี่เพิ่นจังออกหากินอีกเทื่อนึง
อืม
ก็อีหลีตัวนึงก็อิ่มได้อยู่ประมาณสองมื้อพุ่นเด้
บ่อันนี้เนาะมันกินคำบ่โปมคือเจ้าเนาะ
ตะโดย คำบ่ปมคือตะโดย อย่าบอกเราเด้อพี่น้องว่าเว้าพื้นเพิ่น
ไปหาอันนี้บ่ายตะพื้ตะพื้ขี้เข็มแห่งจะหลาย
โอ้ย ตะตอยังบ่ย้าน
นี่พูดไปจังซี่ก็ถึงง่ายโกก็อ้วขึ้น
ตอมิมเพิงหมู่นี่ผมบ่ปานใด บ่มีปัญหา
บ่ดอกหักไปบ้านขาหน้านั่นแลนนั่นปากเวอร์อยู่
อันนั้นมันหลายมันมัน มันรวมมันหลายตัวเนาะ มันก็เรื่องเจ็บมันก็บ่บ่บ่เจ็บปานใดดอกแต่ว่า
มันก็ตื่น
มันบวม มันอยากอายคน จังตาตูบมันสิปากโปจังซี่ สิเข้าเซเว่นก็อยากอายเพิ่น ซ้ำเจ็บซ้ำปวดมันมันมันบ่เท่าใดเพราะว่าผมบ่แพ้นะ แต่ว่าขี้เข็บนี่บ่ทันได้เคยแต่ก็คิดว่ามันสิแห้งอยู่
อยากพ่ออยู่ตี
บ่บ่อยากอยากพ้ออยู่แต่บ่อยากถูกตอด
พี่น้องยอดขี้เหล็กกำลังงามๆแต่ว่ามีอยู่ในตู้เย็นสองปั่น
สองก้อนอยู่
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาไว้ก่อนแต่ว่าสิไปเก็บผักกระสีกน้ำบางทีเฮาเก็บก่อนมาเด้อ
มีอยู่สองก้อนอยู่
เอาไว้มันออกหลายๆก่อน
แม่นบ่บ่บ่หลายดอกอีกจักหน่อยเพิ่นก็มาเก็บแล้ว
บ่เป็นหยังช่วงนี้ก็หลายอยู่
แม่นครับ หึ
เริ่มเฒ่าแล้ว
ขิงแล้วพี่น้อง
เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว
อึ๊บ เพิ่นแก่แล้วแม่นหยังดอก นี่ก็สิเลือกเอายอดใดที่อ่อนๆ อืม อันนี้คือได้เด็ดสองมือเนาะมันนี่เนาะ มาฮอดมื้อนี้
อู้ งับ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 
สิเอาพ่อไปได้กินกับตำบักถั่วตำบักหุ่งเท่านั้นล่ะพี่น้อง
แม่นแม่น
อืม เฮาก็ได้กินดูแล้วล่ะบ่เป็นหยังฝนลงนี่ก็สิงามอีกคือเก่า
พอดี เพิ่นกำลังลื้อขึ้นก็มีแต่ว่า
แม่นนั่นนี่
เต็มอีกคือเก่า
นี่นี่เด้โอ้ยฝนลงนี่หังงาม ยอดก็สิใหญ่กว่านี้อีกกัน ลำเพิ่นนี่ไหมนี่ไหม
แล้วก็สิมี
นี่ไหมนี่ไหม
ก็สิมีนมลาวนมย่างนำ
แม่น อืมนั่นล่ะ
คันฝนตกก็สิมีนม ฟองน้ำ มดแดงดิน จะมาใกล้กับมดแดงดิน
ต้องเอาหลายดอกเก็บไว้จักกำหนึ่งก็พอ
อืมอืมอืม มันก็ได้เจียวเจ้าของนี่แหละ
แม่น
เจ้าก็เจียวบ่เป็นดอก
เป็น
เจียวหันใจแหบแหบ
อืม
คือตาโดย ยามยามไหนก็หันใจอยู่ยามนั่น
บ่เห็นบ่หายใจก็ได้กี้แล้วล่ะเนาะ
เออ ฟังดิ
แม่นบ่ได้ฝังแล้วพุ่นแล้วไปนั่งเว้ากันอยู่กำแพงวัดพุ่นแล้ว
โอ้ย
นั่งกี้ข้าวเล่นยามมื้อเช้าชุมนุมกันกับผู้เฒ่า
อ๋อนี่
เว้าหยอกเว้าม่วน
เป็น
เลือกเอา มันก็พอได้เก็บอยู่นั่นล่ะพี่น้อง
ก็ได้เจียวอยู่
แม่น
จะไปลึกหรือจะไปตื่น
แล้วแต่มัก
ความสุขอยู่รอบตัวเรา ไม่ ไม่เลือกเวลาว่าเราจะระเหอะได้ตอนไหนแค่นั้นแหละ
อืมผมก็สิเก็บเอาอยู่ฝั่งนี่ล่ะ
คำว่าระเหอะคืออะไร
เป็นบ้า <laughs> ตอนแรกผมก็บ่รู้จักดอก พอแต่มาอยู่นี่ล่ะจั่งรู้จัก เป็นบ้า คันอยู่บ้านก็สิว่าคนเสียเส้น
บาทดีๆนี่แหละค่ะ
แม่น
บาทดีๆ
ก็บ้าแบบบ่บ่แม่นว่าบ้าเด้อันคือคนอารมณ์ดีแหม อืมคลายเครียด ไปจั่งซั้น มาพอแล้ว
นี่ก็
อ่ะ
ส้มตำ กินผักกะเสกน้ำนานี่ก็ซ้ำกินกระถินบกนั่นแหละ
แม่น อ่ะสรุปยอดครับพี่น้อง
สรุปยอด โอ้ยมานกบสามโตเขียดจักโตบุจำบ่ได้แล้ว
เขียดสี่
จักสี่จักห้าดอกถามผู้เพิ่นนอนเบิ่งพุ่น ไปและค่ะ อีดีดก็ได้อยู่ตื่มกัน
ก็สิ ป่นกบกินกับผักแว่นล่ะพี่น้อง
ให้ผักแหวนป่นกบเกี่ยวกับผักแหวน
พูดถึงว่ามันจั่งแซ่บ เว้าไปซั้นล่ะ
เก็บผักกระเสกน้ำพระเจ้าหาถึงผักแหวนลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ดีนะที่แดดบ่ฮ้อนสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านครับผมที่เป็นกำลังใจและมาเมื่อยนำกันทุกทุกคลิปครับลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ